ครับผมพอดีมี พี่ๆเขาสอบถามมานะครับ เขาพอดีเขากำลังจะเริ่มหัดถักนะอยากจะสอบถามในส่วนของโต๊ะทำงานเป็นแบบไหนอันนี้คือโต๊ะผมมันค่อนข้างรกเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับมือใหม่ที่ต้องเริ่มใช้นะครับ คือเราจะเป็นโต๊ะก็ได้หรือว่าเป็น เราจะนั่งกับพื้นก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกเนาะ มาดูใกล้ๆนะครับอันนี้ผมจะเป็นโต๊ะนะครับเรามีลิ้นชักนะครับผม ในส่วนมีลิ้นชักแล้วก็จะมีพวกตะขอนะครับเป็นตะขอแบบนี้แหละเห็นไหมตะขอแบบนี้แล้วก็ฝังกับโต๊ะไว้เลยนะครับอันนี้ในส่วนของผมนะก็ระยะห่างก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะรู้ว่ามันต้องไว้ตรงไหนบ้างหลายตัวมากจริงๆคือจะเอาไว้ข้างบนแล้วเผื่อจะทำอะไรมันขวางเนาะจะเอาไว้ตรงนี้ก็ มันเกะกะก็เลยยึดตรงข้างล่างนะครับผมแล้วในส่วนของด้านบนนี่ผมก็จะขีดเป็นสเกล นะครับเป็นหน่วยเป็นนิ้วนะความยาวสร้อยนะครับ ง่ายดีเวลาเราดึงเชือกมาปุ๊บวัด ครับผม20นิ้วก็ตัดไปนะ <laughs> ก็ นี่ก็จะมีที่วางมือถือสำหรับ ฟังนิยายไปแล้วก็โคมไฟอันนี้ก็ บังข้างหน้านิดนึงแสงมันเข้าปกติถ้าถักผมจะนี่นะครับผมจะ นี่หักข้างล่างเลยแล้วก็ จะมี ในส่วนของแท่น นี่นะครับที่จับมือถือไว้สำหรับอัดงานวิดีโอนะมันจะนิ่งแบบนี้นะครับดึงออกมาแล้วก็เอามือถือวางอัดงาน นะครับผม จริงๆในส่วนของตัวนี้ก็มีแต่ว่ามันเวลาดึงมามันขวางนะครับผมมีหลายอย่างก็มีครีม <laughs> มาดูครีมมีค่อนข้าง1 1 2 3 4มีครีมใหญ่แล้วก็ครีมอันนี้ตามร้าน20ก็ได้นะครับ ตามร้าน20คัตเตอร์กรรไกรนะครับผมเดี๋ยวกรรไกรเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวนำมาลงตะกร้าให้แบบนี้นะ ใช้ได้นานอันนี้น่าจะ2ปีแล้วครับตกมาเป็น10 รอบแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาไม่เหมือนกรรไกรที่ว่าตัดได้นะครับอันนั้นตกครั้งสองครั้งมันจะมีปัญหาอันนี้เห็นไหมตกจนปลาย จนเนี่ยจนปลายมันเนี่ยทู่ไปแล้วยังตัดคมอยู่นะครับ ไม่มีปัญหา นี่ ก็ในส่วนของอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเราก็ หา กล่องหาอะไรใส่ไว้ นะครับผมก็ชุดไหมชุดอะไรแต่อันนี้มันรกคุณจริงรกนะ นี่เต็มไปหมด แล้วก็ ในส่วนของ ก็จะมีตรงนี้เป็นอุปกรณ์อะไร นี่เป็นไหม จัดเป็นชั้นเป็นชั้นไว้ใช้งานแล้วก็จำหน่ายด้วยนะครับ มีหลายอย่างนี่ก็เตรียมออเดอร์มาก็เราก็จดนะครับ ต้องมีสมุดบัญชีมีอะไรไว้ นะอย่างนี้แหละง่ายๆถ้าเอาไว้ด้านล่างก็ หมายถึงว่านั่งกับพื้นนะครับ ก็ง่ายก็หา ยึดกับเสาหรืออะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เจาะเราก็เชือกคล้องเสานะครับผมแล้วก็เอาตะขอตัวเอสคล้องกับ เชือกที่เสา1ตัว แล้วก็ คล้องกับสายคาดเอวเรา1ตัวแค่นั้นเองนะครับ ใหม่ๆก็ลองหัดไปก่อนแล้วก็นานๆไปเราจะมีวิธีและเทคนิคของเราเพิ่มขึ้นว่าต้อง เพิ่มตรงไหนต้องทำอะไรนะ ครับผมในส่วนตัวผมจะถนัดแบบนี้นั่งโต๊ะตัวนี้คือ ถ้าผมไปนั่งที่อื่นแล้วผมไม่ค่อยเอางานไปเพราะว่า มันไม่ใช่นะมันงานมันไม่ออกเพราะว่าผมต้องเพ่งนะต้องใช้ไฟช่วยเนี่ยเวลาถักผมจะถักใต้ไฟเลยมันต้องใช้ความสว่าง <laughs> ค่อนข้างใช้ความสว่างนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่ก็ที่วางเท้า ไว้นะครับผมมีกล่อง ใส่เศษเชือกอันนี้เกือบเต็มแล้วเต็มไปอีก 3-4 ใบนะครับเศษก็ไม่รู้เก็บไว้ทำไมเหมือนกัน นะมีเพียงเท่านี้แหละง่ายๆนะครับก็สอบถามตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวก็จะพยายามแนะนำนะดูโดยรวมกันอีกครั้งหนึ่ง จะประมาณนี้ค่อนข้างรกมาก นะ เยอะอุปกรณ์มีหลายอย่าง นะครับผมโอเค ก็แนะนำเพียงเท่านี้ไม่เข้าใจหรือว่าต้องการสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอตอบกลับไปนะครับผม